ครับผมสวัสดีครับผมนายราชันตันถนอมเนาะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงาน เกษตรสบเมยนะครับวันนี้ก็มีน้องๆอีกสองคนนะครับให้น้องๆแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมนายเชนพัฒน์สุขสมบูรณ์ครับเป็นนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้สาขาส่งเสริมครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชัดใจกังแงครับเป็นนักศึกษาฝึกงาน มาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ครับในวันนี้เนาะวันนี้เราก็จะมาทำก้อนเห็ด คือเป็นก้อนก้อนเห็ดนางฟ้านางลมนะครับซึ่ง เราจะใช้วัสดุเหลือใช้จากฟางข้าวเนาะซึ่งมันสามารถทดแทนหรือว่า ทำประโยชน์ ให้เกิดรายได้นะครับต่อ ชุมชนหรือว่าครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับนี่เป็นก้อนก้อนที่ทำสำสำเร็จรูปแล้วนะครับเป็นก้อนเห็ดจากฟางข้าวซึ่ง เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับเนาะ ขั้นแรกก็หนึ่งก็จะมีฟางข้าวฟางข้าวนี้เราต้องแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน ส่วนในสูตรของผมนะครับส่วนสูตรของผมผมก็จะมีการแช่ฟางข้าวไว้หนึ่งคืนแล้วก็นำออกมาผึ่งให้แห้งหมาดๆไว้สัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ คือเหมือนคล้ายๆว่าเราหยิบแล้วไม่มีน้ำ ให้แห้งสนิทนิดนึงนะครับแล้วก็จะทำเป็นก้อนเห็ดแบบนี้ขั้นตอนและอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีถุง ถุงพลาสติกถุงทนร้อนนะครับซึ่งเป็น ถุงแบบ แบบจีบนะครับแบบจีบนะครับเดี๋ยวขี้ให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นถุงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับถุงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ หัวจุกไว้สำหรับ รัดถุงแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้ครับผมจะต้องมีปุ๋ยสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ซึ่งเราผสมเองนะครับผสมเองใช้อัตรา หนึ่งกิโล ต่อฟางข้าวหนึ่งร้อยกิโลนะครับแล้วที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือดีเกลือดีเกลือตัวนี้ใช้อยู่ประมาณสองร้อยกรัมครับสองร้อยกรัมต่อฟางข้าวหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสำลีหรือว่า ผ้า ผ้าหรือว่าใย สังเคราะห์อะไรก็ได้นะครับซึ่งเราจะเอาใช้สำหรับปิด ปิดไอปากถุงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเนาะ
ต้องเติมไฟเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่าให้หมด
ครับตัวนี้นะครับจะเป็นการนึ่งฆ่าเชื้อไปอีกสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อในก้อนเห็ดนะ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนาะจากที่เราได้นึ่งก้อนเห็ดเมื่อวานผ่านไป ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เราก็จะมาใส่เชื้อเห็ดนางรมนะครับ อันนี้เป็นเชื้อ เชื้อเห็ดนางรมนะครับ ขั้นแรกเราต้องใช้เหล็กแหลมเพื่อบี้ หัวเชื้อเห็ด ให้มัน เป็นเม็ดนะครับเพื่อที่จะสะดวกต่อการหยอด ใส่ก้อนเชื้อนะครับเปิดเลยนะครับเปิดแล้วก็ ดึงไอ้ตัว นี้ออกนะครับแล้วก็หยอด หยอดเลยนะครับ หยอดให้พอประมาณ ประมาณนี้ครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะปิด ฝา ดังเดิมนะครับแล้วก็จะใช้กระดาษ ปิดไว้เพื่อรอบ่มให้เชื้อเห็ดเดิน เดินเองนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึง ยี่สิบวันเชื้อเห็ดจะเดินเต็มก้อนนี้นะครับจากนั้นก็จะ นำเข้าไปสู่ในโรงโรงเปิดดอกเพื่อรอให้เห็ดเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับ ชาวบ้านที่อยากจะลองทำดูหรือว่าผู้ที่สนใจจะลองทำดูนะครับเนาะมันก็มีวิธีการง่ายๆเหมือนที่เคยสาธิตให้ดูจากเมื่อวานแล้วก็จนถึงวันนี้นะครับ จาก สำนักงานเกษตรสบเมยก็ มีคลิปให้ดูเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ